สวัสดีค่ะ พี่คนพารวยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่ สบายดีเนาะ
ครับ ครับ สบายดีครับ
ก็พอได้เนาะ แต่ว่าคือขออนุญาตก่อนเด้อ FC ของคุณพี่คนพารวยจะเป็นป่วยเนาะค่ะ ท่านป่วยอยู่ ป่วยติดเตียง ก็เลยแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ พอดีมีแนวทางตัวเลขของคุณพี่อ่ะ มันเข้าดี ก็เลยแอดก็เลยจะขออนุญาตคุณพี่คนพารวยเนี่ย เอามานำเสนอให้ FC เนาะค่ะ ที่วันที่ 16 ตุลา 2567 เนาะพี่เนาะ ที่ส่งมาให้โจ
ครับ บอกเวลาด้วยครับ
เวลา
เวลาที่ระบุในไลน์ครับ
เวลา เดี๋ยวนะคะ เวลาช่วงกี่โมงเหรอ 22 บ่เหรอ ใช่ป่ะ
ครับ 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 ตอนหัวค่ำครับ
22 คือ 4 ทุ่มกว่าแล้วล่ะ ส่งมาคืองวดที่แล้ววันที่ เป็นงวดของวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 คุณพี่ส่งตัวเลขมาให้โจคือ 969358 ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ 969358 แล้วก็ 523 เนาะค่ะ แล้วพี่เขาก็ตัดมาให้โจคือ 69 กับ 52 กับ 23 ปรากฏว่าเลขออกข้างล่างคือ 32 นะคุณพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือเลขเข้าเนาะค่ะ เลขงวดที่แล้วคือเข้า แต่ว่าเลขอ่ะ ให้ตั้งแต่ก่อน ให้ต่องวดเลย หลังจากวันที่ 16 ตุลาคมเลขออกปุ๊บ คุณพี่ก็ส่งตัวเลขชุดนั้นมาให้ทางแอดอ่ะ วันที่ 16 เวลา 2 ทุ่ม เอ้ย เวลา 4 ทุ่มกว่านะคะ หลักฐานมีอยู่ในไลน์เครื่องที่คุยนี่แหละ แต่ว่าทีนี้แอดเห็นว่า เออ ตัวเลขมันเข้าเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณพี่อะเข้า ก็เลยอยากเอามานำเสนอให้ทาง FC ของช่องโจพารวย คุณพี่ก็บอกแบ่งปันได้เนาะ แบ่งปันได้ คุณพี่ก็อยากแบ่งบุญเนาะค่ะ แบ่งบุญให้กับทางช่องโจพารวยทาง FC แล้วก็งวดนี้ แต่ว่าคุณพี่เขาจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือโดนอุบัติเหตุเนาะค่ะ สมัยก่อนก็คือทำงานบริษัทนี่แหละ แต่ว่าโดนอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถชน กระดูกท่อนหลังเนาะค่ะ เคลื่อน ก็เลยเคลื่อนไหวได้เฉพาะส่วนบนของทางร่างกาย แต่ส่วนล่างเนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้เนาะค่ะ ก็เลยว่า เออ เห็นคุณพี่ส่งมาให้ ก็ตัวเลขเข้าเนาะ ก็อยากเอามาแบ่งปันให้ FC แฟนช่องของ ลองดูด้วยค่ะ FC ลองดูค่ะว่าแนวทางตัวเลขเนี่ย ถ้าชอบก็เอาไปพิจารณาดูก่อนก็ได้ค่ะเนาะ เพราะว่าแอดเห็นว่างวดที่แล้วเลขเข้า ก็อยากเอามาแบ่งปันให้ด้วย พี่เขาก็จะได้กุศลด้วยในส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเลขเข้าหรือใครอยากจะร่วมด้วยช่วย คุณพี่ก็ไม่ว่ากันอันนั้นขอให้เลขเข้าก่อนเนาะก็รอดูว่าวันที่16พฤศจิกายน จะ เป็นยังไงเอาไปดูก่อนเนาะคุณพี่เนาะ แล้วก็
ครับครับ
ฝาก FC ด้วยเนาะค่ะ แล้วก็เลขงวดนี้ที่คุณพี่ให้มานี่ มี3ตัว จะมีเลข3ตัวอยู่สองชุดเองเนาะ แล้วก็เลข2ตัวก็มีแค่สองหางแค่นั้นเองเนาะคุณพี่เนาะ
ครับเลขทั้งหมดของงวดนี้ทั้งหมด36ชุดแต่ผมกลั่นกรองและตัดออกมาให้แล้ว
ค่ะ
แบ่งปันให้ FC 2ชุดครับ
ค่ะคือเลขตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ตัดไปให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ คนพารวยนะคะงวด16นะคะ16พฤศจิกายน67เนาะคุณพี่ก็พูดไม่เก่งนะคะแอดก็พูดบ่เก่งคือกันแต่ว่าก็แบ่งปันแนวทางตัวเลขได้เนาะค่ะ เพราะว่าอันไหนเลขเข้าแอดก็จะเอามาลงให้ FC แฟนช่องได้ชมกันเผื่อเพิ่นจะได้เอาไป ทำบุญเนาะค่ะช่วงนี้งานบุญงานกฐินเพิ่นเยอะมากค่ะ ก็แบ่งปันกัน
ช่วงนี้หน้ากฐิน
จ้ะช่วงนี้หน้ากฐินเนาะก็ได้ไปทำบุญกัน แบ่งปันให้ FC แฟนช่องผู้ใดใครมีโชคมีลาภก็ไปทำบุญด้วยนะคะหรือว่าจะ มาร่วม แบ่งปันให้คุณพี่คนพารวยบ้างก็ได้นะคะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งก่อนนะคะอ่ะขอเป็น3ตัวแรกคืออะไรคะคุณพี่
360ครับ
นะคะเดี๋ยวนะ ขอดูไปด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ไปด้วยนะตัวแรกก็คือ360นะคะ
แล้วก็723ครับ
แล้วก็ตัวที่2คือ723นะคะ
723นี่ เลขตัวเลือก บางคนอาจจะมองว่าเป็นเลขตัวเก่าตัวเดิมนะครับแต่ถ้าซื้อเป็นลอตเตอรี่นี่อาจจะผมเคยซื้อลอตเตอรี่นะเคยเข้าผมเคยถูกรางวัลที่4
เคยถูกรางวัลที่4มาแล้ว
ครับ
ทีนี้ค่าตัด2ตัวคือตัวไหนคะคุณพี่
ก็60แล้วก็73
ตัดคือ60กับ73เหรอคะตัดถ้าตัด2ตัวใช่ไหม
ครับ
ตัด 2
มันมีวิธีก็ใครจะกลับ36ก็ได้27ก็ได้
ตัด36ก็ได้หรือจะตัด72 73ก็ได้เนาะ
ที่ผมส่งให้พี่ทางไลน์ผมส่งไปว่า36กับ27ก็มีชุดกันคือ60กับ73ครับ
ก็คือที่ถ้า คุณพี่คนพารวยตัดให้ก็จะเป็นเลข36ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัดให้36กับ72ถูกไหมคะ
36กับ27หรือ72นี่แหละเดี๋ยวผมจดไว้เดี๋ยวผมก็จำไม่ได้
ค่ะส่งมาให้คือ 36กับ72อะค่ะ
แต่ผมจำได้ว่าผมให้ เอา72แล้วก็ ชุดกันที่ผมส่งทางไลน์ให้อีกชุดหนึ่งเป็นชุดกันนี่คือ60กับ73ครับ
จ้ะ 36กับ72เนาะค่ะถ้าตัดออกมา พี่เขา36กับ72แต่ว่าส่วนชุด กัน2ตัวก็คือ60กับอะไรนะคะ
กับ73ครับ
ก็มี60นะคะ60กับ73นะคะ ก็มี
ใช่ครับ
แค่นี้เอง แต่ว่างวดที่แล้วคือคุณพี่ส่งเขามาให้ก็คือจะเป็น969 358 523นะคะ เข้าที่ 2332ตัวท้ายเนาะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมยังบอกคนที่บ้านเลยผมยังชี้ให้แม่ดูแต่แกไม่ซื้อแกไม่เชื่อผมแกว่าผมอ่ะ คือมีแต่ ใครที่ไม่รู้เรื่องจริงเบื้องหลัง ดูถูกผมกันเยอะ
ไม่
แล้วผมจะบอกนิดนึงนะว่าสูตรสถิตินะ ที่ใช้กันเกลื่อนกลาดทั่วประเทศไทยตอนนี้ครับผมนี่แหละเป็นเจ้าของสูตรตัวจริงที่คิดค้นขึ้นมาเป็นคนแรก ตอนนี้ผมจะเปิดเผยชื่อนามสกุลจริงตัวประวัติจริงแล้ว เมื่อก่อนนี้ผมปิดบังตัวจริงมาตลอดในเฟซผมก็ใช้นามปากกาว่า อย่างคนพารวยเนี่ยแต่ทุกวันนี้
จ้ะ
มาหาผมที่บ้านเลยมาถ่ายรูปมาเปิดเผยตัวจริงกัน ผมปิดบังตัวเองมา10 กว่าปีแล้วครับ พอเปิดเผยที่ช่องโจช่องแรก
ไม่ อ๋อค่ะคือลงที่ช่องนี้เป็นช่องแรกแล้วก็ครั้งแรกนะคะ
งวดที่แล้ว ก็อีกงวดหนึ่งแล้วที่ผมให้523ไป ออก32
ค่ะ งวดที่แล้ว
งวดนี้งวดที่2นะครับ
ออกตัวท้ายเนาะค่ะเนาะที่ให้มา2ชุดเนาะ งวดที่แล้ว
ใช่ครับงวดที่แล้วเข้าตัวท้าย
จ้ะงวดที่แล้วสมมติว่าอย่างที่ให้มางวดที่แล้วเดี๋ยวจะให้ FC ดู พอดีมันขยายไม่ได้เนาะเป็นไอ้นี่ งวดที่แล้วเขา
เลข
พี่เขาให้523 5งวดที่แล้วคือให้523เนาะค่ะ523ปรากฏว่าออก23ท้ายตัวนี้นะคะ ออกอยู่ท้ายตรงนี้เด้อ FC เด้อรายละเอียดเนาะคืออธิบายให้ FC ฟังเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
แล้วก็ตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมใช้นามปากกาและไม่เคยให้ใครถ่ายรูปเลยนะครับต่อไปนี้ผมจะให้ช่องโตมาถ่ายรูปผมด้วยพร้อมชื่อนามสกุลจริงเลยครับ
ค่ะ
ปกติผมไม่เคยให้ใครถ่ายรูปนะครับเพราะว่าสภาพผมบางทีมันก็ดูไม่ดีครับผมเป็นผู้ป่วยติดเตียง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ผมเลยไม่อยากให้ใครถ่ายรูป
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวให้แนวทางตัวเลขเข้าหรือยังไงก็จะให้ไปถ่ายรูปหรือจะให้ไปหาที่บ้านก็จะได้ไปถ่ายให้ FC ดูเนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เอามาลงช่องก็ฝาก FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะแต่เห็นงวดที่แล้วเนาะค่ะเลขเข่า แอดก็เลย ขอให้คุณพี่เขา สัมภาษณ์ลงช่องเนาะค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเนาะค่ะขออนุญาตทวนตัวเลขเนาะค่ะ ก็มี360นะคะ723 3ตัวมีแค่2หางเอง2ชุดใช่ไหมคะพี่ คุณพี่
ที่ผมส่งไปให้พี่โจทางไลน์เนี่ยผมให้ไป36กับ72แล้วก็ชุดกัน60กับ73ครับ
จ้ะ จ้ะก็คือ360 3ตัวแล้วก็723นะคะ คุณพี่เขาจับให้คือ36กับ72นะคะตัวเน้นเนาะส่วน60กับ73นี่เป็นตัวกันนะคะก็ไม่แน่เด้อตัวกันก็มาได้เหมือนกันเนาะคุณพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันแล้วก็เลข3ตัวเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับว่าเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ
จ้ะ
3ตัว
เพราะว่าคุณพี่ก็เขาเคยคนพี่คุณพารวยนี่เคยถูก ลอตเตอรี่3ตัวมาแล้วใช่ไหมคะ
เคยถูกมาแล้วครับผม2ตัวนี้ผมเคยถูก3งวดติดมาแล้วด้วยครับคนที่บ้านรู้กันดี
อืมค่ะ
เพราะว่าผมซื้อนี่ผมไม่ได้ซื้อเองใช่ไหมครับผมฝากเขาซื้อแล้วเขาก็เป็นแล้วถูกเขาก็เอาเงินมาจ่ายให้ผมที่บ้านเพราะผมเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นเขารู้ความจริงทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ผมเคยถูก3งวดติดมาแล้วครับ
เคยถูก3งวดติดมาแล้วเลข2ตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า2ตัว ก็เอามาฝากกันเนาะค่ะ FC พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขของคุณพี่คนพารวยเนาะค่ะเอา สุดท้ายนี้ก็ จะให้ คุณพี่คนพารวยอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ก็ ขอให้ FC ทุกคนนะครับ โชคดีมีเงินใช้ครับมีเงินเฮงๆมันๆกันทุกท่านนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับผม
เป็นแนวทางนะ
แบ่งปันให้กันฟรีๆจากช่องโจพารวยครับ
ค่ะ ก็ให้หาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่เนาะ
ครับหยิบจากรัฐบาลไอ้ลอตเตอรี่ครับเพราะว่าผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเคยหยิบลอตเตอรี่มาเลขตัวเดิมนี่แหละแล้วผมถูกรางวัลที่4
อืมค่ะ เคยถูกรางวัลที่4มาแล้วคือชุดอย่างนี้แหละใช่ไหมคะเป็นชุด3ตัวเนาะ
ใช่ครับผมตอนนั้นผม
ตรงๆเลยใช่ไหมคะตรงๆใช่ไหมคะพี่
ถูก ผมซื้อนะผมซื้อแค่3ตัวแต่ว่าบังเอิญว่า3ตัวหน้าถูกด้วยครับผมไปตรงรางวัลที่4ตอนนั้นผมซื้อจากแอปมังกรฟ้า
อ๋อ อืม อ๋อค่ะค่ะเอา
ถ้าไอ้ตำรวจเช็คก็เช็คได้เลยครับประวัติใครถูกรางวัลเขาจะมีอยู่ในกองทะเบียนประวัติของเขา
อืมค่ะ ของคุณพี่ดำรงศักดิ์เดี๋ยวยังไงงวดหน้า เดี๋ยววัน ใกล้วันฝันดีเคยฝันดีไหมคะคุณพี่ฝันไหม
ก็เมื่อก่อนเมื่อปีนั้นผมฝันว่าน้ำท่วมจับปลา นะผมซื้อให้ลูกวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่ที่หน้าตลาดบางกะปินะ842วันนั้นอ่ะ
จ้ะ
มาตรงๆเลย842ทั้ง3ตัวเลย แล้วก็รางวัลที่1ตัวหน้าตัวที่6ก็ผิดไปตัวหนึ่งไม่งั้นผมถูกรางวัลที่1ไปแล้ว
โอ้เนาะค่ะ เอา
ผมให้แบงค์พันไปเลยบอกซื้อหมดตั้งพันเลยมีที่ไหนซื้อหมดเลขที่ผมฝันวันนั้นอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ออกจริงๆด้วย
ค่ะ เอา
ตรงๆเลย
ค่ะ ก็
ส่งเลขให้พี่โจผมก็เลยบอกให้แคปวันที่วันเวลาไว้ด้วยไงครับเพราะว่าคนอื่นที่ว่าผมอะแต่ตัวเองอะปล่อยเลขตามหลังผมทั้งนั้น
อืมค่ะค่ะ ปล่อยก่อนเนาะค่ะพอเลขออกปุ๊บคุณพี่คนพารวยก็จะส่งแนวทางให้กับโจพารวยเลย มีหลักฐานทางไลน์เนาะค่ะไลน์นี่ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้
แล้วฝากเฟซผมด้วยนะครับเฟซผมแบบถ้าว่าใคร แต่ทุกวันนี้ผมไม่ได้ปล่อยทางเฟซแล้วผมจะมาปล่อยที่ช่องโจพารวยที่เดียวนะครับแต่ถ้าใครจะเข้าไปดูในเฟซผมก็ดูได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เนาะ
ครับผม
เอา ก็สุดท้ายแล้วก็ตามนี้เนาะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ คุณพี่คนพารวยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตามนี้แหละค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะแนวทางตัวเลขก็บ่รู้ดอกว่าตัวไหนจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเองเนาะค่ะ จากคุณพี่คนพารวยสำหรับอาจารย์เนาะค่ะแนวทางใครรออาจารย์เซียนขาเด้อค่ะ ใครที่รอของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้จะมาปล่อยมาอัปเดตตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้ฟังกันเนาะค่ะเพิ่นว่าขออีกคืนหนึ่งก่อนนะคะขอให้อาจารย์ อีกคืนหนึ่งก่อนสั่นหาคืนนี้ปู่สิมาบอกตัวเลข หรือสิมาเปลี่ยนตัวเลขเป็นจังไดเนาะค่ะก็สิบ่ได้เว้าไปหลายรอบบ่ได้เว้ากลับไปกลับมาเนาะค่ะแต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาน่ะอาจารย์เพิ่นซื้อเนาะค่ะอาจารย์ซื้อเลขก็อาจสิ บ่ออกก็เลยว่าไปลักษณะแบบนี้เนาะค่ะแต่ที่นี่ว่า งวดนี้อาจารย์จะบ่ซื้อเลขเนาะค่ะ งวดนี้อาจารย์จะไม่ซื้อเลข แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นซื้อเลข <laughs> อาจารย์เซียนขาเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ <laughs> แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ซื้อเลขว่าหั่นอยากให้ FC ได้เนาะค่ะ ใส่บุญกฐิน แล้วก็วันที่15อาจารย์จะจุดธูปให้ที่วัดประสิทธิ์ธรรมสาร แล้วก็จะขอ ตัวเลขกับหลวงปู่วันชัยให้เนาะค่ะ วันที่15เพราะว่าบุญกฐินวันที่15 แล้วก็ไผอยากร่วมบุญร่วมกฐินก็เตรียมการเตรียมงานตอนนี้แฟนจานเซียนกาก็เตรียมการเตรียมงานแล้วเนาะค่ะ เริ่มพับเหรียญโปรยทานเนาะค่ะเห็นเพิ่นนั่งพับเนาะเพิ่นถ่ายวิดีโอคอลให้เบิ่งแล้วก็อย่างน้ำ200แพ็คเนาะค่ะก็มีน้ำ200แพ็คแล้วก็มีข้าว400กล่องเนาะแล้วก็ขนมจีนน้ำยา59กิโลน้ำลำไยน้ำมะตูมแล้วก็น้ำแข็งเกล็ดหิมะของท่านของทำบุญลงท่านวันที่14 15เนาะค่ะเตรียมกันตั้งแต่วันที่13เอาน้ำไปลงเนาะค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะ FC ใครรออาจารย์เสียนะคะกดคำว่ารอไว้เนาะค่ะใครรอเลขปูยังอ่ะยังรอเลขปูอยู่ก็กดคำว่ารอไว้เนาะค่ะเนาะการสำหรับคลิปนี้แอดก็ให้ FC แฟนช่องสุบุสุคนรวยรวยสุบุสุคนเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ถึงรางวัลที่1เนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหนให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ